ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมล่าบอสด้วยปืน ฮันนี่ นะครับสำหรับคลิปที่แล้วก็ตามคำขอหลายๆคนขอเข้ามาก็คือ MP9 เนาะก็ เพิ่งลงไปเมื่อวานเลยใครยังไม่ดูก็สามารถกลับไปดูได้นะครับในช่องผมเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะเป็น ฮันนี่ นะครับผมเป็นเมืองบาวเดอร์เดี๋ยวขอแก้มือจาก EP ที่แล้วหน่อยเมืองบาวเดอร์ผิดพลาดหลายประการมากเตรียมแม็กไปน้อยแล้วก็ยิงบอสน้อยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาแก้มือผมเตรียมแม็กไปประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเอาตู้ไปตั้งด้วยกันกระเป๋าเต็มนะแต่ว่าไม่น่าเต็มหรอกเพราะว่า เมืองบาวเดอร์มัน drop ของไม่ค่อยดี นะครับผมหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคนมาถามในช่องผมเหมือนกันว่าเมืองไหนมัน drop ของจากบอสดีนะเพราะว่าเขายิงอยู่บาวเดอร์แล้วมัน drop ของกากมากเดี๋ยวมาดูกันวันนี้เราจะได้อะไรจากบาวเดอร์บ้างนะครับแล้วก็ฮันนี่ของเราเนี่ยจะใช้ยิงบอสทั้งหมดกี่นัดนะครับบอสถึงจะตุยเย่นะครับ <laughs> ตุยเย่แปลว่าตายนะภาษาวัยรุ่นตะมุตะมิอ่ะโอเคไปทุกคนเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ดูทรงแล้วน่าจะได้ย้ายเซิร์ฟหาบอสนานเลยดูทรงเนี่ย เพราะว่าคนเล่นเยอะมาก นี่ขนาดตีหนึ่งนะทุกคนเวลาจริงนะไม่ใช่เวลาในเกมนะ ตีหนึ่งยี่สิบนาทีนะ คนแบบยังเล่นเยอะอยู่เลยอะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมเข้ามาเซิร์ฟแรกก็ไม่มีบอสแล้ว บอกเลยว่ายาวไปครับผมคลิปนี้ <laughs> อาจจะตัดเหลือสั้นๆแหละนะครับแต่ว่าผมนี่ดิ โอ้โหต้องมานั่งย้ายเซิร์ฟหาบอสแล้วกว่าจะตัดเสร็จด้วยเหนื่อยนะครับฝากกดไลค์ล่วงหน้าเลยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน ผมอยากรู้มากทุกคนมันขึ้นไปเอากล่องบนนู้นได้ไงอ่ะผมจะขึ้นไปได้ไงทุกคนเนี่ยข้างบนเนี้ยกล่องมัน drop อยู่ข้างบนอ่ะใครรู้วิธีขึ้นหลังคาตรงนี้คอมเมนต์บอกผมหน่อยผมเห็นบ่อยมากนะแต่ผมไม่รู้ทางขึ้นอ่ะ ฟ้าสางแล้วครับผมท่านผู้ชมยังไม่ได้ยิงบอสเลย เป็นท้องแต่เริ่มคลิปเปิดคลิปมาเนี่ย <laughs> คนเล่นเยอะจริงนะหรือว่าผมจะรอตอนช่วงประมาณตีสามอะช่วงประมาณตีสามคนไม่เยอะนะ เฮ้ยเซิร์ฟนี้มีเหรอ เซิร์ฟนี้มีเฉยครับ ถ้ารอช่วงประมาณตีสามอะคนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ โอเคทุกคนมาดูกันสำหรับฮันนี่ของเราจะใช้ยิงบอสทั้งหมดกี่นัดนะครับผมจัดไปเอ้ยทำไมเป็นแม็ก45วะ อ๋อมีแม็ก30กับ45แม็ก45มี2นัดนะเอ้ย แม็ก45มี2แม็ก2นัดอะไรวะ ผ่านไป120นัดครับ อู้150นัดพอดีเป๊ะเลยครับ โอ้ได้มันนี่เห็นไหม ของเมืองนี้ drop ของไม่ค่อยดีนะ 1,600 ก็ถือว่าได้เยอะอยู่สำหรับ ไม่มีพรีเมียมนะครับ สรุปฮันนี่ของเรานะครับท่านผู้ชมใช้ไปทั้งหมด150นัดเลยนะครับ เป๊ะๆเลย อ่ะไปต่อครับทุกคน เดี๋ยวขอเอาฮันนี่ไปเก็บก่อน อันนี้ทดลองยิงแค่ตัวแรกเท่านั้นนะ ตัวเดียวนะ ถ้ายิงเยอะกว่านี้มันเปลืองครับ <laughs> เสียดายของซื้อของขาย เดี๋ยวโดนรูดไม่ใช่ไร ผมตั้งตู้ไว้ไหนวะ ตั้งไว้นานแล้วนะลืม ตู้ไหนวะ ตู้นี้มั้ง ปึ๊บ โอเค เก็บฮันนี่ไว้ก่อนเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปยิงบอสต่อเลย น่าจะได้อีกประมาณ6ตัวนะ สรุปก็คลิปนี้น่าจะได้ประมาณ7ตัว8ตัวนะครับ เดี๋ยวแม็ก30ไปด้วยดีกว่า เผื่อได้ปืนพวกสกงสกาจะได้เอาแม็ก30ไว้ยิงต่อ เหลือ3แม็กนะ อ่ะ โอเคไปทุกคน ลุยต่อครับ โอ้ เซิร์ฟนี้มีครับทุกคน เซิร์ฟนี้มีครับ เนี่ยดูจากมุมสูงได้เลย โอเคมาทุกคนต่อครับ เอา FN ออกไปก่อนเลย ไม่ใส่กระสุนโคตรนาน โอเค ตุย สกามาหรือเปล่า โอเค ต้องงี้สิ เรทเมืองนี้มันควรดีได้แล้ว มาทีไรก็เกลือทุกที ผมเลยไม่ค่อยอยากมานะครับ เมืองนี้ โอเค สกากระบอกแรกมาแล้วครับผม มีกำลังใจฟาร์มแล้ว ลุยต่อเลยท่านผู้ชม โอเค มาทุกคนต่อครับ ตัวที่3 ไม่มีติดต่อกันเลยว่ะ ขนาดคนเล่นเยอะนะเนี่ย วันเนี้ย โอ้โห เงินว่ะ เงิน2 สกา1 1,600อีกแล้วรอบนี้ ถือว่าโอเคดีกว่าได้ 1,100 โอเคไปต่อครับทุกคนตัวที่4 โอ้โหเร็วมาก ไวมาก อย่างนี้มันถึงจะดี มีกำลังใจฟาร์ม แล้วก็มีกำลังใจตัดคลิปให้ทุกคนดู โอเคมาทุกคนต่อครับ ตัวที่4 ไอคนนี้ไม่รับตี้ผมวะ ผมเสียวมากเลยเนี่ย ไอพวกไม่รับตี้เนี่ย กลัวเขาดักนะครับ โหไปใส่กระสุนนานเกิน กูยิ่งลนอยู่เนี่ย โอเค โอ้ RA ว่ะรอบนี้ เช็คก่อน เช็คก่อน ไม่น่าอยู่นี่นะ โอเค ไป ดิสเลยครับ รีบยิง รีบดิส <laughs> เสียวมากไอ้พวกไม่รับตี้อ่ะ ผมก็เคยเป็น เวลาผมดักยิงคนอ่ะ เวลาคนเชิญตี้มาผมก็ไม่รับแบบนี้แหละ <laughs> แล้วก็รูดเขา โอเคมาทุกคนต่อครับ โอ้ย เฮ้ย ทำไมรอบนี้ไม่มีเลือด โอ้โห ช้าจัด เมื่อกี้เด้งนะครับท่านผู้ชม ดิสออกไปแล้วหลุดเลย มา แม็กสุดท้ายละสำหรับ FN โอเค ตาย โอ้โห ดอลล่าร์มาอีกแล้ว กี่ตัวแล้วเนี่ยท่านผู้ชม ดอลล่าร์เนี่ย 3 ตัวใช่ไหม 1,400 รอบนี้ได้น้อยกว่าเดิมอีก โอเค ลุยต่อครับ เฮ้ย มีทุกเซิร์ฟเลยว่ะ แสดงว่าคนไม่ค่อยมายิงเซิร์ฟ เมืองนี้นะเนี่ย อ่ะ โอเค ต่อครับทุกคน อีกแล้ว จะยืนให้สุดก็ไม่สุด เฮ้ย ไม่ตายว่ะ สกายัดเลย เฮ้ย สกาอีก 30 นัดยังไม่ตุยฮะ โอเค อ่ะ เอาสกายิงถึงจะได้สกาครับท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ โอเค ไปต่อครับ รีบดิสเลย เมื่อกี้มีคนเข้ามาอีก1คนยังไม่รับตี้นะ เสียวเหมือนกัน มา ทุกคนต่อ ไปยืนไกลเกินอ่ะ ปกติ100นัดตาย นี้ไม่น่าตายนะ ว่าแล้วไง เยอะกว่าเดิมอีก โอ้ ดอลลาร์มาอีกแล้ว top form จริงๆ ดอลลาร์เนี่ย 1,600 อ่ะ โอเค ได้อีกประมาณ2ตัวนะ เอ้ย อีกประมาณ อีกตัวเดียวนะครับ ไม่ใช่2 อีกตัวเดียว ตัวสุดท้ายของคลิป อุ้ย มีทุกเซิร์ฟเลยนะ ไล่เลี่ยกันเลยนะ ไล่ตั้งแต่ 40 ลงมาถึง 34 เนี่ย มาทุกคน ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ จัดไป ไม่ตายด้วย MP7 ยิงต่อครับ โอ้ รับตี้กัน3คนเลย แบบนี้ค่อยอุ่นใจหน่อย อุ๊ย ตายพอดี RA 2 กระบอก โอเคทุกคนตามนี้นะครับผม สรุปบาวเดอร์ปืนได้4กระบอกนะแบ่งเป็น RA 2 สกา 2ครับแล้วก็ดอลลาร์อีกกี่ตัว3ตัวไหมหรือเท่าไหร่จำไม่ได้ลืมแล้ว3หรือ4วะผมจำไม่ได้จริงทุกคนน่าจะประมาณนั้นนะเรียกว่าโอเคนะได้ปืนมาถึง4กระบอกนะครับไม่แย่นะครับผมท่านผู้ชมปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่าอุ่นใจแล้วในเซิร์ฟมี3คนแล้วก็รับตีหมดแล้วอ่ะปิดคลิปฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยล่าบอสด้วยปืนฮันนี่นะครับผมก็สรุปฮันนี่ยิงบอสไปกี่นัดวะ150นัดเป๊ะๆเลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดลืมไปหมดแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเซิร์ฟหาบอสนานขนาดนั้นทำไมผมลืมไวจังวะ <laughs> หรือว่ามันโฟกัสกับมัวแต่ระแวงคนมากเกินไปอุ้ยนี่ไงบนนี้มีกล่องด้วยปึ๊บ AKM โอ้โหแค่11นัดนะ AKM โอเคไปทุกคนนะครับตามนั้นนะครับถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ล่วงหน้าหรอกท้ายคลิปแล้วก่อนจากกันไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมเอาปืนอะไรที่ผมยังไม่เคยทำนะครับยังไม่เคยเอาไปยิงบอสคอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ยกเว้นปืนพกกับสไน <laughs> น่าจะยากไปนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับผม